ครับสวัสดีครับเราอยู่ที่เด่นโมดิฟายสาขามะขามคู่ หรือนิคมพัฒนา ซอย10 31มะขามคู่นั่นเองนะครับอันนี้เป็นห้องติดฟิล์มจากเด่นโมดิฟายระยองวันนี้ทำการทดสอบในเรื่องของนะฮะ ฟิล์มของ Sungold ซึ่งเป็นฟิล์มเซรามิคไทเทเนียมนะครับตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้ฟิล์ม ครับเราทดสอบโดยใช้เครื่องวัดนะฮะ อันนี้วัตต์ต่อตารางเมตรนะฮะเป็นวัดแสง UV นะฮะแสง UV แสงที่เกิดจากความร้อนนะฮะแสงทั่วไปที่เราเจอกันคือแสงแดดนั่นเองนะครับ ผมเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วเดินมาที่ จุดนี้นะฮะเห็นไหมครับว่า อุณหภูมินะฮะ เรื่องของแสง UV ฮะ ขึ้นมา 367 เลยฮะเห็นไหมครับ แสง UV ขึ้นมา 300 กว่าพอมาอยู่ส่วนของหลังนะฮะที่เป็นของ ฟิล์ม Sungold นะฮะเห็นไหมครับขึ้นที่ 0.0 เลยครับแต่ถ้ามาเป็นฟิล์มทั่วไปคือฟิล์มอาคารที่มีคุณภาพสูงอันนี้อยู่ที่ 3.4 เอ้ย 3.4 4.0 แล้วนะครับกลับมาที่ฟิล์มที่เป็น ไม่มีฟิล์มพอทีฮะไม่มีฟิล์มเลยก็แสง UV ก็แสงความร้อนที่เป็น UV นะฮะก็มาที่ 300 กว่าเห็นไหมครับว่าร้อนจัดมากนะครับกลับมาที่เดิมรอบที่2ครับ โอเคอันนี้เห็นไหมครับว่าขึ้นที่0บ้าง 0.1 บ้างนะครับก็ถือว่าน้อยแล้วมาทางนี้นะฮะคราวนี้คือความร้อนของโทษทีนะเป็น แสง UV ที่ส่องผ่านนะฮะแสงความร้อนจากแสงอาทิตย์นะฮะที่มานะครับคือ 4.0 นะครับแล้วโทนสีเห็นไหมครับว่าฟิล์มอาคารจะมีออกสีฟ้าฟิล์มเซรามิคไทเทเนียมจะมีออกสีชาๆดูคลาสสิกสวยงามนะครับมีหลายเฉดตั้งแต่เบอร์ 40 60 80 ที่ลูกค้าเรียกกันนะครับที่สำคัญคือติดฟิล์มที่ดีจะช่วยรักษาสุขภาพในเรื่องของมะเร็งผิวหนังมาช่วยในเรื่องของการเป็นลดปัญหาเรื่องต้อกระจกนะครับแล้วก็การอักเสบที่ดวงตาเพราะว่าความร้อนปัจจุบันบ้านเราสูงมากนะครับการใช้ฟิล์มคุณภาพดีจะช่วยให้นะครับเรา ปลอดภัยในเรื่องสุขภาพด้วยนะครับที่สำคัญเวลาเราวิ่งเวลาที่มีความชื้นเช่นฝนตกหนักๆในเรื่องของฟิล์มเซรามิคไทเทเนียมจะไม่เป็นฝ้าครับท่านใดสนใจก็สามารถใช้บริการที่เด่นโมดิฟายสาขามะขามคู่หรือสาขานิคมพัฒนาซอย10สาย11ก็ได้ครับหรือไม่ก็สายบายพาส36อยู่ที่บายพาส36ตรงข้ามศูนย์ระยองติดกับศูนย์กุยธรรมาก่อนถึงเด็ดนะครับทดสอบโดยนะฮะอันนี้ตัวอย่างการทดสอบนะในเรื่องของ ความเข้มของแสง UV นะครับวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับก็ขอบคุณสมาชิกที่รับชมคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ